ผมมีหัวเถิกอีกคันเฮียผมสะดุ้งเลยหัวเถิกอย่างเต็มนะคนดูโอเคเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่านะก็คันนี้เบิกเหมือนคันที่แล้วไหม
เบิกเหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยเป็นยังเป็นระบบคาบูอยู่นะครับคนดูไม่ได้แปลงแล้วก็มีคอนท่อไทเทเนียมแล้วก็
ครับ มีคันยังปั้นไม่เสร็จ
เอามีคันปั้นให้เสร็จโอเค โอเคนะครับคนดูก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอลองเอารถน้องไปลองขี่ดีกว่าผมอยากขี่สัมผัสลูกเล็กดูว่าโอเคไปเจอในคลิป เอาเป็นพันบอกเกียร์สอง โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องคนเดิมนะครับนี่คือน้องมันบอกว่าพี่ผมมีหัวเถิกอีกคันเฮียผมสะดุ้งเลยหัวเถิกอย่างเต็มนะคนดูโอเคเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่านะก็คันนี้เบิกเหมือนคันที่แล้วไหม
เบิกเหมือนกันครับ
เหมือนกันเลย
ครับ
โอ้โหสุดยอดก็ขออภัยเสียงเพลงแทรกเข้าด้วยนะครับแม่งเปิดเพลงเบื่อชาวบ้านชิบหายโอเคเราปล่อยแม่งไปให้แม่งเปิดไปก็คันนี้มาถึงก็เจอไมค์เบิกเลยคันนี้ผมยอมเลยคันนี้เบิกจริงชุดสีแท้ปะคันนี้
ชุดหัวแท้ครับกับชุดกาบหน้า
อ๋อ
ยังเก็บ ชุดบัง
ยังเก็บไม่หมดนะก็คือครึ่งหน้าแท้ครึ่งหลังเดี๋ยวค่อยไล่เก็บนะคุณดูโอเคน็อตคันนี้ใช้เป็นของ นะนาคมเหมือนกัน
แล้วคมครับ
นาคมทั้งคันเหมือนกันนะใครที่เล่นสายตลออยู่ก็จะรู้ว่าน็อตนาคมราคาค่อนข้างแรงมาก นะ มันมันแพงบางตัวเออโอเคส่วนข้างล่างก็มีจานอันนี้จานเหมือนหน้าของสวิฟเลยนะใช่ไหม
ของสวิตครับ
จานหน้าเป็นสวิฟนะคุณดูแล้วก็ปั๊มเป็นนิชิน ปั๊มนิชินนี่ส่วนสายเบรกก็เป็นของยี่ห้อคันเดียวกันเมื่อกี้นะแล้วก็มีล้อทรง A อาร์กอนนะคุณดู ทำไมเขาถึงเรียกทรง A วะ เนาะมันต้องมีเหตุผลแหละพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแม่งเรียกทรง A พี่ก็งง อันนี้เป็นยังเป็นระบบคาบูอยู่นะครับคุณดูไม่ได้แปลงแล้วก็มีคอนท่อไทเทเนียมแล้วก็ อู่อันนี้สีทำที่ไหนเนี่ย ทำเองปะ
อันนี้ทำเองครับ
อ๋ออันนี้ทำเองนะโอเคสวยอยู่สวยอยู่หยอดแดงโลโก้หยอดแดง
แต่นี้ทำกับช่างงูครับ
อืมส่วนมากก็ฝั่งบ้านผมเขาก็จะเก็บงานกับช่างงัวส่วนใหญ่นะคุณดูแล้วก็มีล้อไอท่อไทเทเนียม อันนี้คอไทเทเนียมแปลมาจากไหนวัยรุ่น
ซื้อ
ในเฟซ
ครับ
โอเคจัดไป แล้วก็โช้คหลังเป็นโชว่าตัวนี้เขาเรียกอะไรเทคสอง หรือว่าเทคหนึ่งวะ เหมือนเทคหนึ่งเลยเนาะ น่าจะเป็นโชว่าเทคหนึ่งนะคุณดูรถ feel แบบตลอนะก็แบบท่อเงา เขาเรียกว่าอะไรนะท่อท่อเงาปะ
ครับ
เออเขาเรียกท่อเงา
ท่อเงาครับ
ท่อเงาหล่อจัด ก็ คืออันนี้มันก็เก็บเยอะอะคือมันก็เก็บมาทั้งคันคือรถตลอบอกว่าผมบอกก่อนนะว่าตลอมันจะไม่มีอะไรเยอะนะคนดูมันจะมีแบบชุดหน้าชุดล้อโช้คอะไรเงี้ยเออส่วนใหญ่เขาจะเป็นเน้น clean clean กัน เนี่ยเหมือนแบบป้ายทะเบียนอัดกรอบอะไรเงี้ยฝั่งนี้ก็โอเคนี่ฝั่งนี้ถ่ายนี่ผมให้ดูเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเก็บเหมือนคันนู้นเลยนะอุดบังทรงบันโซ่เรียบร้อย นี่ ดูน็อตเก็บทุกจุดคือไม่มีที่จะให้เหลือให้ใส่น็อตละอันนี้พวกน็อตนี่ถ้าทั้งคันเราซื้อไปโดนมาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณครึ่งหมื่น
ครึ่งหมื่น ก็ได้นะได้อยู่นะบังลม
เพราะว่าทั้งคันนะ
บังลมผมนี่ทั้งคันแม่งตอนซื้อไปกี่หมื่นไม่รู้ไม่แน่ใจ ทั้งคันนะ
ราคา
แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือ ตอนรื้อบ่อยน็อตแม่งจำไม่ได้
ใช่ครับ
หาย เออแล้วเราก็ไม่ขายน็อตแยกไงพอขายพอไม่ขายแยก
รวม
พอแล้วปุ๊บเราจะทำญี่ปุ่นทำเกินเลย
หมด ใช่เฮ้ยจุกลมอะไรวะน่ะเท่จริง อันนี้จุกลมจุกลมอะไรอะ กึ่งเหรอ
ใช่ครับ
จุกลมกึ่งสร้างขึ้นมาคุณดูอันนี้สเต็ปรถไปแล้วห้าหกวาลโซนิก
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดวาลโซ
ชักเดิมครับ
ชักเดิมนะคุณดูเป็นห้าเจ็ดล่างเดิมนะ ก็เป็นสเต็ปเออโอเคแล้วขี่เล่นใช้งานนะขี่ไปจ่ายตลาดที่บ้าน อืมแจ๋วเลยแจ๋วเลย มาดูหน่อยเฮ้ย เออมันก็โดยรวมก็โอเคนะผมไม่ได้ขี่รถคาบูนะนะคันนี้ตันไปตัดตีนนี่
ตัดตีนครับ
ตัดตีนครับ
อ๋อตัดตีนเนาะอืมเฟี้ยวเว้ย
ฟังเสียงได้นะ
โอเคไปสตาร์ทเลยอยากฟังเสียง เยสเอ้ยอันนี้โอเคเลยเนี่ยจ่ายตลาดคือไม่มีคำว่าดังเลยอะ เออว่ะเฮ้ยคนดูแจ๋วว่ะผมเจอละ นี่แหละรถไมไอดอลนะครับคนดูเอาไปทำตามได้ ท่อไม่ค่อยดังด้วย ปุ๊บปุ๊บเบ็ดเสร็จคันนี้ตีไปเรื่อยกลมๆหน่อยแต่งไปเท่าไหร่ ประมาณ
ราคา
พอๆกับคันดำเลยครับ
โอ้โห
กับแสนกัน
ก็ ตีกันสองคันสี่แสนนะคนดูนะคือไม่รักจริงทำไม่ได้นะผมบอกเลย
ยังมีคันยังปั้นไม่เสร็จ
เอามีคันปั้นให้เสร็จโอเค โอเคนะครับคนดูก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอลองเอารถน้องไปลองขี่ดีกว่าผมอยากขี่สัมผัสลูกเล็กดูว่ะโอเคไปเจอในคลิปคนดูตอนนี้ ยืมรถน้องมันมาขี่นะคือผมแบบไม่เคยไม่ได้จะไม่ได้จับรถลูกเล็กนานแล้วไงอันนี้เป็นอะไรนะที่น้องมันบอกว่าห้า ห้าอะไรวะ ห้าเจ็ดวาโซนิก ใช่ปะเออนั่นแหละไปย้อนดูเอา เฮ้ยนิ่มดีนิ่มจริงนิ่มจริง ขี่แบบนิ่มๆแม่งโอเคอยู่ ไปลองเส้นนอกดีกว่าเส้นนี้แม่ง คนแม่งเยอะจัด โคตรเงียบอ่ะคนดูน้องมันบอกว่ามันเป็นรถจ่ายตลาดเนี่ยขี่ใช้งาน อืมก็จะขี่ง่ายๆนะ มันเป็นรถใช้งานนะน้องบอกว่าอย่างนั้นนะ ถ่ายยังเนี่ย โอเคถ่ายแล้ว น้องบอกรถใช้งาน เดี๋ยวลองดู ลองดูว่ามันใช้งานจริงไหมเนี่ย แต่ผมไม่ลองรถน้องเขาเยอะนะคุณดูไม่ใช่รถผมไง แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวรถน้องมันเป็นอะไรขึ้นมากลับบ้านไม่ได้นะผู้ผมมากันไกลด้วย เอาเป็นฟันบอกเกียร์สอง เอา ได้ว่ะ เฮ้ยโอเคเลยโอเคเลย <coughs> สเต็ป ห้าเจ็ดล่างเดิมแม่งขี่มันดีว่ะ โอเคอยู่ดูเดี๋ยววนกลับไป <coughs> ผมไม่ได้เอามาลองเอามาลองเยอะไงคนดูเพราะว่า ไม่อยากไม่อยากลองเยอะเออเอาง่ายๆเลยคือไม่อยากลองเยอะเพราะรถน้อง น้ำมันมันก็จะหมดดูคนดูสองขีดเนี่ยแล้วว่าจะออกอย่างนี้ได้แม่งไกลด้วย เฮ้ยไม่จะยกล้อ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะแม่งแรงนะเนี่ย ได้อยู่ โอเคคนดูก็จะประมาณนี้แล้วกันนะขอบใจน้องมากนะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องปลื้มเรซซิ่งนะครับคนดูก็ไปละเอารถน้องไปคืนก่อนเดี๋ยวถ้าไปเจอรถคันไหนให้รีวิวเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีกไปละบ๊ายบาย